สวัสดีครับ ครับรถไถ14แรงของผมคันนี้ ซื้อมาเดือนหน้าก็ครบปีหนึ่งแล้วครับ ก็จะมาเล่าว่าระยะที่ผ่านมาเนี่ย ผมทำอะไรไปบ้างซ่อมอะไรไปบ้างใช้งานเป็นยังไงนะครับ รถไถญี่ปุ่นคันนี้ใช้งานดีไหม เดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังนะครับ เดี๋ยวจะเปิดฝากระโปรงให้ดูก่อนว่า เครื่องน้ำแห้งไหมน้ำมันเครื่อง เป็นยังไงนะครับ ผมซื้อมาเนี่ยครับผมก็ได้ถ่ายเอา น้ำยาหล่อเย็นของเก่าออกแล้วก็ซื้อ มาเติมใหม่ก็เป็นน้ำยาสีเขียวเหมือนเดิมนะครับ ใช้งานหนักๆนี่ก็แค่ที่ผ่านมาก็แค่ปั่นนานะครับ ใส่โรตารี่ปั่นนาประมาณ3ไร่ น้ำในหม้อน้ำนี่ก็ปกตินะครับน้ำไม่แห้งเลยครับยังเขียวเหมือนเดิมเลย น้ำวนเหมือนเดิม ส่วนน้ำมันเครื่องนี่ก็ไม่แห้งนะครับ น้ำมันเครื่องก็ไม่แห้งยังดำ ดำที่ใสครับ ก็ไม่แห้ง ยังปกติดีอยู่ ส่วนน้ำมันเกียร์นี้ก็ ไม่แห้งนะครับ เพราะว่าช่วงล่างช่วงพวกซีลพวกอะไร ก็ยังไม่มีรั่วเลยครับ ใช้งานมาประมาณปีหนึ่งแล้ว หลังๆมานี่ก็ไม่ได้ใช้งานหนักนะครับ แค่ใช้ ลากเทรลเลอร์ คันนี้ เอาไว้ขนปุ๋ยขนอะไรต่างๆใช้งานภายในสวน แบตเตอรี่ก็เป็นลูกเดิมนะครับที่ทางร้านเขาเปลี่ยนมาให้ก็ยังใช้ลูกเดิมอยู่ ลูกปืนล้อหน้าก็เปลี่ยนครั้งเดียวคราวที่เอามาก็ไม่ได้เสียอะไร สายพานก็เปลี่ยนคราวนั้นก็ เปลี่ยนครั้งเดียวก็ใช้ยาวเลย ส่วนไฟหน้านี่ก็ยังติดอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ก็ยังติดเหมือนเดิมไฟหน้า แต่ว่าจะสว่างข้างหนึ่ง เดี๋ยวต้องดูเช็คดูหลอดไฟก่อนครับว่าเป็นอะไร รู้สึกว่าข้างนี้น้ำจะเข้า ไฟเลี้ยวไฟอะไรก็ติดเหมือนเดิมนะครับ ซ้ายขวา เดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่ครับ ไฟเลี้ยวก็ติด ด้านขวา ด้านซ้าย ก็ติดครับ แล้วพวก ซีล PTO ก็ไม่รั่วนะครับ ยังแห้งสนิทเลย ไม่มีปัญหาอะไร พวก นี้ก็ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ปกติดี ก็มีบ้างที่ล้อขอบล้อขึ้นสนิม ตามข้อต่อนี้ก็ไม่มีรั่วนะครับ รั่วซึมนี้ไม่มีเลย พวก คลัตช์พวกอะไรก็ไม่มีซึมรั่วออกมาไม่มี ก็อัจฉริยะใช้งานตามปกติครับ ส่วนการสตาร์ทเครื่องก็ จะสตาร์ทให้ดูครับ สตาร์ทง่ายติดเหมือนเดิมครับ ส่วนกรองอากาศนี่ผมก็ยังใช้ลูกเดิมอยู่ ที่ติดมากับรถนะครับ ที่เอามาครั้งก่อนนั้นผมก็ล้างซักแล้วก็ ตากให้แห้งก็ยังใช้ต่อ จะซื้อใหม่อยู่ครับอะไหล่มีอยู่นะต้องสั่ง Lazada ลูกละประมาณ400กว่าบาท ลูกเล็กๆลักษณะรูนอกรูในเท่ากันหมดครับ ความกว้างความยาว อะไหล่มีครับ ส่วนสีภายนอกนี่ก็ไม่มี ยังไม่มีสนิมนะครับ ก็มีแต่สีที่ผมพ่นคาดขาวเนี่ยที่มีแตกมีลอกออกมา แต่ก็ไม่ซีเรียสอะไร ก็ยังใช้งานได้ดีปกติสีก็ ไม่หลุดไม่ลอกครับ ยางก็ สภาพใกล้เคียงที่ตอนซื้อมาตอนแรกเพราะว่าใช้งานไม่หนักยางหลัง ก็มีแตกบ้างครับ ตามร่อง ยางหน้าก็มีแตกตามสภาพครับ คงจะใช้ได้อีกยาวครับยาง อีก 2-3 ปีนู่นแหละจะได้เปลี่ยน ส่วนพวงมาลัยพวกลูกหมากนี่แน่นนะครับ สนิมก็มีบ้างครับขึ้นตามขอบตามเนี่ย เล็กๆน้อยๆแล้วเรื่องประหยัดน้ำมันขนาดไหนนี่ผมว่าก็ประหยัดนะครับเครื่อง3สูบเครื่องเล็กๆแล้วแต่เราใช้งานด้วย ผมใช้งานไม่หนักครับส่วนใหญ่จะจอดมากกว่า <laughs> ก็ยังอยู่ในสภาพเดิมอยู่ ความร้อนก็น้ำไม่แห้งครับน้ำยังอยู่ขีดปกติ ตั้งแต่ผมเปลี่ยนถ่ายน้ำหล่อเย็นเนี่ยอยู่ขีดเนี้ยอยู่ปกติครับ ไม่แห้งน้ำในหม้อน้ำก็ไม่แห้ง แผงกั้น กันเศษก็ยังอยู่เหมือนเดิม สภาพเดิมๆครับ ส่วนบางคนคิดว่าซื้อรถญี่ปุ่นมาเนี่ยอะไหล่หายากอะไรอย่างเงี้ย ผม ระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผมลอง search ดูใน ร้านต่างๆเนี่ยเขามีอะไหล่ขาย เกือบแทบทุกชิ้นนะครับแต่ว่าจะเป็นของมือสองอยู่แถวแถวโคราชนะครับมีหลายร้านเลย ก็ ถ้าใช้งานไม่หนักเฟืองเกียร์หรืออะไรไม่แตกไม่หักเนี่ยก็คงจะใช้ยาวครับ แต่ก็จะสิ้นเปลืองหน่อยคืออะไหล่สิ้นเปลืองสายพานแบตเตอรี่ยางอะไรพวกนั้นนะครับที่ว่า จะต้องไม่ได้เปลี่ยนบ่อยกับเพื่อนหน่อย ก็ไม่น่าจะกังวลอะไรนะครับ แล้วอีกอย่างก็ขึ้นอยู่กับเราใช้งานด้วยนะครับ ว่าจะใช้รถถนอมสักแค่ไหน ถ้าใช้สมบุกสมบันนี่ก็ ให้เป็นรถใหม่ก็พังเหมือนเดิมครับ ครับ ก็ อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ เมื่อกี้ก็ผมซื้อมาก็ ใช้ยาวเลยครับ ปัญหาก็ไม่มีอะไรครับ เพราะว่าผมก็ใช้รถไม่หนักแล้วก็ใช้คนเดียว ใช้ส่วนใหญ่ก็ใช้ลากของ บรรทุกปุ๋ยขนของลงสวนอะไรพวกนี้ครับ ก็เรื่องอะไหล่ต่างๆเนี่ยก็คงไม่กังวลเพราะว่าคงจะไม่เสีย ถ้าไม่ใช่เฟืองหรือ เป็นอะไรในระบบเนี่ยคงจะไม่เสียง่ายๆครับ เพราะว่าไม่กระชากไม่ ทำให้เกิดความเสียหายขึ้นมา ครับสำหรับคลิปนี้ก็ จะบอกเล่าและอัปเดตให้ฟังก็ประมาณนี้นะครับ ครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ